สำหรับชาวราศี ตุล ในช่วงนี้ชาวราศีตุลมีโอกาส ได้ลุยต่างประเทศ ชาวราศีตุลมีโอกาส ได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลในช่วงนี้การเงินจะเริ่มพองใหญ่ขึ้น จะเริ่มเด่นขึ้นจะเริ่มชัดขึ้นที่ราคาถามว่ารวยไหมอาจารย์รวย ชาวราศีตุลเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าสถานการณ์ที่ผ่านมา ทำให้ชาวราศีตุลรู้สึกว่ามืดมนไปเสียทุกด้าน แต่ในช่วงเดือนนี้ถือว่าสถานการณ์ต่างๆโอกาสต่างๆกำลังเข้าข้างชาวราศีตุลที่รักขาอาจารย์ว่าแบบนี้เลยใครที่มีโอกาส ที่จะเริ่มต้นใหม่ขอให้ชาวราศีนี้ จงเริ่มต้นตั้งแต่เดือนนี้อย่าได้ช้า เพราะฉะนั้นองศาได้ จังหวะได้ สิ่งแวดล้อมได้ขอให้ชาวราศีนี้ลุยลุยลุยแล้วรวยที่ราคารวย นะ ไม่ว่าจะต่างประเทศไม่ว่าจะในประเทศแต่เงื่อนไขมีอยู่ว่าสำหรับชาวราศีนี้ เรื่องของบ้าน เรื่องของที่อยู่อาศัยขอให้ชาวราศี ตุลเนี่ย เริ่มจัด เริ่มทำความสะอาด อะไรที่มันหักอะไรที่มันพังขอให้ชาวราศีนี้ค่อยๆเก็บออก มันเหมือนกับท่อระบายน้ำถ้าขยะมันแยะเนี่ยน้ำมันวิ่งไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราเอาสิ่งเสียๆออกไปจากบ้านเนี่ยมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าลานรับพลังที่มัน ใหญ่ขึ้นดีขึ้นนี่ละค่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดบ้านยังไม่ต้องปรับฮวงจุ้ยหรอกเพราะแม่งแพงนะเอาแค่นี้ก่อนขอให้อะไรที่เรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้แตะไม่ได้ต้องเอามากองกองไว้แล้วเอาไปบริจาค นะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางด้วยการเปลี่ยนการโยกการย้ายในเรื่องของตำแหน่งการงานเพราะฉะนั้นใครที่ คิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับความร่ำความรวยคลิปนี้ ไม่น่าสนใจสำหรับท่านแต่ถ้าท่านใดคิดว่าในช่วงชีวิตนี้กูต้องรวยให้ได้คลิปนี้ต้องดูให้จบทีละขาเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของต่างประเทศเด่นที่สุดเรื่องของการเดินทางถือว่าชาวราศีนี้ก็เป็นราศีแห่งนักเดินทางหรือหลายๆท่าน ที่เกิดในราศีตุลแล้วได้ผันตัวเอง ย้ายจากบ้านนอกบ้านนาไปอยู่ณยังต่างประเทศ ท่านใดที่ทำงานประจำอยู่จะเป็นแม่บงแม่บ้านลองหยิบโทรศัพท์มือถือเนี่ยลองมาทำคลิปลองมาทำอะไรที่มันบ้านๆง่ายๆนะทำความสะอาดก็ถ่ายแม่งไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย ขายของก็ถ่ายมันไปเรื่อยแล้วก็ลงโซเชียลมีเดียเข้า ชาวราศีนี้ถือว่า ถ้าเริ่มทำในจังหวะนี้นะอาจารย์บอกเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไปเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยชาวราศี ชาวราศีนี้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะต้องเหนื่อยอยู่บ้างแต่การเหนื่อยในครั้งนี้ มันจะส่งผลให้ชะตาของชาวราศีตุลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเขาเรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือที่ละขานี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการที่จะทำให้ โชคลาภเข้ามาหาเราโชคดีเข้ามาหาเราเพียงแค่ปรับอะไรเล็กๆน้อยๆอาจารย์มันจะผิดฮวงจุ้ยเปล่าวะยังไม่ต้องไปสนใจมัน ยังไม่ต้องไปสนใจว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งการเงินหนาตำแหน่งนี้แต่งแบบจัดแบบนี้ผัวรักผัวหลงอะไรพวกนี้ยังไม่ต้องไปใส่ใจมันเอาเป็นว่าเรื่องของความร่วมมือใครที่มีลูกน้องที่อยู่ในนอกรีดนอกรอย ในจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะดีที่จะได้เคลียร์บางอย่าง ในจังหวะนี้ถือว่าชาวราศีตุลจะได้มีการเริ่มอะไรใหม่ๆรับพนักงานใหม่จัดระบบใหม่ๆเข้า แล้วชาวราศีตุล เลย เลยที่รักขา บางท่านตอนนี้อาจจะมีความคิด ว่าอยากจะไปทำอะไรที่มัน เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่ออาจารย์หนูอยากจะเปิดร้านสังฆภัณฑ์เหลือเกิน อาจารย์หนูเนี่ยอยากจะไปเป็น อยากจะไปทำร้านอาหารเหลือเกินหนูอยากจะให้ร้านโรงงานเนี่ยผลิตน้ำมาขายได้ไหมไอ้น้ำที่มันมีวิตามิน เอ บี ซี เนี่ย มันจะเหมาะมันจะโฉลกกับหนูหรือเปล่า อะไรก็แล้วแต่ ที่มันส่งผลในด้านบวกให้กับผู้คน สามารถที่จะเห็นเงินเห็นทองได้หรือบางท่านอาจจะกำลังไปลุยเกี่ยวกับเรื่อง ของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือบางท่าน ไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอัญมณีต่างๆบางคนเปิด อ่าเขาเรียกอะไรว่าเฮียอยู่ๆก็ติดฮะ ไปเช่าตึกอะเปิดออฟฟิศทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขทำการบัญชีช่วงนี้บอกเลยทำอะไรได้ขอให้ทำอย่าช้าเพราะฉะนั้นเรื่องของสิ่งลี้ลับก็จะเกิดขึ้นชาวราศีตุลถ้ามีโอกาสนะอาจารย์บอกเลย ถ้ามีโอกาสลองไปไหว้พระใหญ่ดู ไม่ว่าจะเป็น พระแก้วมรกต ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธชินราชไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อพุทธโสธรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยลองไปไหว้พระใหญ่อยู่จะเกิดได้จะทำให้เกิดความโชคดีกับชาวราศี ชาวราศีตุลเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มันติดรั้งเราอยู่เนี่ย มันทำให้เราเดินต่อไม่ได้ บางครั้งบางคราวสิ่งที่มองไม่เห็นนี่แหละ มันทำให้เราติดแม้กระทั่งความคิดของเราที่มันมองไม่เห็นมันก็ทำให้เราติดเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลอาจารย์บอกเลยว่าเป็นชาวราศีที่ ต้องต่อสู้ มากกว่าชาวบ้านหน่อยแต่สุดท้ายแล้วชาวราศีนี้ชีวิตจะพลิกชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนี่แหละค่ะ ว่ากันเช่นนี้แล้วท่านใด อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์อันนี้ซื้อเป๋าได้ด้วยนะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดอ้าว บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าชีวิตจะไปยังไงดีเปลี่ยนกระเป๋าตังค์อาจารย์บอกเลยลองเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆที่สุดดูเริ่มจากการที่เรา เอาโทรศัพท์มาถ่ายไปเรื่อยเปื่อยถ่ายอะไรก็ได้แล้วโพสต์ลงไปเถอะ ไม่ต้องไปกลัวใครเกลียดไม่ต้องไปมีไม่ต้องไปกลัวใครจะมาวิจารณ์เราจะมาคอมเมนต์ในทางไม่ดีช่างแม่งไม่ต้องไปสนใจเพราะสุดท้ายเขาเหล่านั้นไม่ได้ให้เราแดกจำไว้แค่นี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศี ชาวราศีตุลเรื่องของสุขภาพ อาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของสุขภาพหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าชาวราศีตุลเนี่ยจะเริ่มต้นกลับมาดูแลตัวเอง หาวิตามินมากินนะออกกำลังกายดูแลในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองกลับมารักตัวเองมากขึ้นจะทำให้จำไว้ว่าความคิดที่ดีจะส่งผลทางกายภาพของเรา ทำให้ร่างกายของเราหรือว่าพิษร้ายต่างๆเนี่ยมันถูกขับออกไปอาจารย์เทพมึงบ้ามึงไม่บ้ามึงก็บอแล้ววะไอ้เหี้ยพูดอย่างเงี้ยจำไว้ว่าร่างกายของเราเนี่ย เซลล์ของเราเนี่ยมันจะจะผลัดเป็นล้านๆเซลล์ต่อวันเนี่ยจำไว้เลยเนี่ย เพียงไม่กี่ปีเราจะมีผิวพรรณใหม่บางครั้งบางคราวลองสังเกตเฮ้ยเหี้ยตุน อีตุนมึงไปทำหาอะไรมาเนี่ย อีเหี้ยเอ้ยอีหาเนี่ยมึงมึงหน้ามึงเนี่ยใสปิ้งอยู่นะไปทำอะไรมาไม่ได้ทำอะไร แค่กูสบายใจ แล้วมึงสบายใจเรื่องอะไรถูกหวยอ่ะ เลิกกับผัวแค่นั้นเองหน้าใสปิ้งเลยและท่านใดอยากจะดูแลสุขภาพ ตัวเองนะถ้าเกิดรู้สึกว่าผิวพรรณมันเริ่ม ไม่มีเรื่องของ เอ่อความชุ่มชื้นแล้วให้ใช้โอเล ให้ใช้โอเลอย่างอาจารย์เนี่ยปะหน้าทุกวัน ปะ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 แล้วก็ถูปื้ดเลยตื่นมาไอ้เฮียหน้าตากูหล่อชิบหายเลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นจะอยู่ใต้ลิงก์เรื่องของรายละเอียดการดูดวงก็จะอยู่ใต้ลิงก์นี้ส่วนในตำแหน่งของลูกหลานเอานะ ใครที่กำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของ ลูกหลานการเรียนการศึกษาจำไว้นะโลกใบนี้แม้กระทั่งเรานอนอยู่เราก็กำลังถอยหลังลูกเราก็เช่นเดียวกัน ให้เขาเรียนใน การศึกษากระแสหลักไปด้วยแล้วอย่าลืมเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโลกในอนาคตไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น แอปพลิเคชันต่างๆมันมาเร็วเหลือเกินมันปรับตัวแทบไม่ทัน นะสมัยก่อนเราเป็นไง อาจารย์เนี่ยเด็กๆไม่มีของเล่นเล่นอะไรเล่นหำนะเอา เอาแค่นี้ละกันสำหรับชาวราศี ตุลหลังจากนี้ อาจารย์จะเข้าเรื่องของการ ขายนะไม่มีเรื่องของการพยากรณ์ท่านใด อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้เริ่มจากการเปลี่ยน กระเป๋าสตางค์ อาจารย์พูดง่ายๆแบบนี้เลย ไม่มักง่ายไปหน่อยอาจารย์ ใครคิดว่าไม่สำคัญก็ไม่ต้องดูแต่ถ้าใครคิดว่ามันมีบางอย่างที่จับต้องไม่ได้แต่มันทรงพลัง ให้ดูต่อนะแล้วอาจารย์บอกเลยว่าเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถที่จะครอบครองได้เพราะกระเป๋าสตางค์ สำหรับอาจารย์ถือว่าเป็น วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ คุณครับไม่ได้จุนอิชิโร่เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้ ชีวิตมั่งคั่ง ด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวมันจริงเหรอจริง อาจารย์บอกเลยว่านี่คือเรื่องจริงมันคือการเอาใจใส่ มันคือการให้ความสำคัญเพราะฉะนั้น เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของเราได้เลยเจ้านะ เขาบอกว่านี่คือบ้าน นี่คือที่อยู่อาศัยนี่คือโรงแรม เอาไว้คอยให้เงินทองเรามาพักผ่อน เอาไว้คอยเรียกเงินเรียกทองให้กับเรา รุ่นนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน Luxury รุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้คือรุ่นแรกที่อาจารย์สร้างขึ้นมาส่วนที่เห็นในตู้ทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย โอ้โหจะได้ขายพ่อให้แม่มึงเลยเฮียราคาเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน ฟังไม่ผิดนี่คือหนังม้าจักรพรรดิ นะเพราะฉะนั้นหนังแต่ละใบจำไว้ว่า หนังแท้แล้วสิ่งที่อาจารย์ทำออกไปไม่เหมือนกันสักกับใบ เป็นงานมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องของกระเป๋าสตางค์การเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์คือการเปิดประตูรับความโชคดีเพื่อจะดึงดูดความโชคดีให้กับเรา เพื่อจะดึงดูดทรัพย์ให้กับเราสมัยก่อนเนี่ย อาจารย์ก็เหมือนคนทั่วๆไปที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจ ในเรื่องของรายละเอียดเหล่านี้จำไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้คือโง่เฮงหมดก็คือธาตุทั้งห้าในจักรวาลนี้ ดินทองน้ำไม้ไฟนั่นคือส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ดีๆสักใบหนึ่งสองใบสามใบสี่ใบห้าใบก็แล้วแต่เราจะชอบบางคนเนี่ยอาจารย์บอกเลย ซื้อแม่งทุกสีจัดทุกสีเลยเพราะอะไรมันคือเรื่องโง่เฮง โง่เฮงไม่ได้หมายความว่าไปทำจมูกแม่งดงขนาดนี้แล้วโง่เฮงดีโง่เฮงไม่ได้หมายความว่าไปทำปากพญาครุฑแล้วโง่เฮงดีไม่ใช่ โง่เฮงที่ดีเกิดจากการสำรวมโง่เฮงที่ดีเกิดจากการที่เราคิดดีที่เราพูดดี เพราะสิ่งที่เรา คิดมันจะส่งผลทางกายภาพคือสิ่งที่เรามองเห็น ต้นไม้ที่โตต่างงานเราไม่รู้หรอกว่าเมล็ดพันธุ์มันมาจากไหน รู้ว่ามันอยู่ใต้ดินแต่นั่นแหละคือสิ่งที่มองไม่เห็นมาก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องของโง่เฮงกระเป๋าสตางค์ก็ช่วยในเรื่องของโง่เฮงเช่นเดียวกันนะเปลี่ยนแค่กระเป๋าใบเดียวโอ้ยเลิศนะเลิศเลิศ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า คุณคาเมดะเขาบอกเลยว่าทำไมคนรวยส่วนใหญ่ ถึงใช้กระเป๋าสตางค์ ทรงยาวแบบนี้จำไว้ว่าการซื้อกระเป๋าสตางค์มีข้อคำนึงหลักๆอยู่สองข้อคือเรื่องของกฎคูณสองร้อย หมายความว่าให้เอาราคากระเป๋า คูณตัวเลขสองร้อยเข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา กฎข้อที่สองขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์รูปทรงยาวแบบนี้จะเป็นยังไงก็ได้จะเล่นยังไงก็แล้วแต่ลวดลายหรือว่าจะเรียบเรียบแต่ขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ กระเป๋าที่ทรงไม่ดีที่สุดแล้วเงินไม่ชอบที่สุดในหนังสือนะอาจารย์ไม่ได้นั่งมโน เขาบอกว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงพับ ถ้าเงินมีความรู้สึก เชื่อถือว่าเงินคือพลังงาน อาจจะบอกไม่ได้ว่ามีความรู้สึกหรือไม่มีความรู้สึกแต่ถ้ามีความรู้สึกเมื่อไหร่กระเป๋าทรงพับจะทำให้เงินอึดอัดเงินไม่อยากจะอยู่ เขาถึงแนะนำให้ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงนี้แล้วถ้าวันนี้ เราอยากจะให้คนที่เรารักมีความสุขซื้อกระเป๋าสตางค์ เราอยากจะให้คนที่รักหาเงินเก่งซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยาให้อาจารย์เทพเข้าทางมึงเลยสิไอ้เฮียมึงพูดอย่างเงี้ยมันก็เข้าทางมึงก็ขายกระเป๋าฉ่ำเลยสิ ทุกใบมีไว้ขาย แล้วอาจารย์ถึงรับประกันถึงสองร้อยปีในเรื่องของการตัดเย็บเรื่องซิปซิปแตกส่งมา เพราะฉะนั้นการให้สิ่งของดีๆเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดในการให้เนี่ยกระเป๋าสตางค์ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดแล้วในการให้กับคนที่เรารักคนที่เรารักจะหาเงินเก่งขึ้น เสริมส่งเสริมในเรื่องการ งานของเราด้วยส่งเสริมการงานของคนที่เรารักด้วยเพราะฉะนั้นซื้อให้ตัวเองเสร็จซื้อให้คนที่เรารัก แล้วยิ่งซื้อให้เมียซื้อให้ผัวนะพอเกิดความรักขึ้นเงินทองมันชอบ เงินชอบความสุขเงินชอบความหอมเงินชอบความสะอาดเงินชอบความหล่อ เพราะฉะนั้น กระเป๋าทุกใบ ผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกปลุกเสกทุกใบเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทอง สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตอาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนต้องผ่านสภาวะที่เขาเรียกว่า แย่ที่สุดในชีวิตต้องอย่างน้อยก็ต้องหนึ่งครั้งแล้วในชาวราศีตุลเนี่ยอย่างต่ำสองครั้ง ไม่ว่าจะเป็นย้ายที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เจอโดนหลอกโดนลวงถูกหักหลังต้องเจอ เพราะฉะนั้นแต่ละคนต้องมันต้องมีสตอรี่อย่างอาจารย์เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ตอนที่อาจารย์เป็นวัยรุ่นเนี่ย เพื่อนป ห้า ป หกวัยรุ่นยัง อ่ะป สี่ ป ห้า ป หกเนี่ยอาจารย์ย้ายมาจากอรัญญประเทศ สำเนียงก็จะออกโคราชโคราชหน่อยเพราะหมู่บ้านที่อาจารย์อยู่เนี่ยอารัญก็จริงแต่สำเนียงโคราชเพราะทวดเนี่ยเป็นคนโคราชทางฝ่ายยายทางฝ่ายตาเนี่ยเป็นคนบางกอกอยู่แล้วเป็นคนแถวตอกบ้านใหม่แถวแถวเอเชียทีกอะนะเป็นบรรพบุรุษก็อยู่แถวๆนั้นนะ อาจารย์ก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพแต่อาจารย์เนี่ยดันย้ายแม่อาจารย์ให้อาจารย์ไปอยู่กับแม่เลี้ยงโอ้โหเฮ้ยนรกรู้เลยว่านรกเป็นยังไง อาหารแต่ละมื้ออาจารย์ได้กินนะถ้าดีที่สุดนะ น่าจะเป็นไข่ ไข่หนึ่งฟองสามคนพี่น้อง แล้วข้าวที่เอาไปกินโรงเรียนเนี่ยอาหารเจอาจารย์บอกนะว่าคนกินเจไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดีนะเป็นคนจิตใจดีนะอาจารย์อยู่กับสังคมแบบนี้มาพ่ออาจารย์แม่งกินเจ อาจารย์เทพทำไมเรียกแม่งอ่ะพลาดไปแล้ว กินเจก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าจิตใจจะดีตามนั้นมันเป็นเพียง ภาพภายนอกนะแต่ลึกๆแล้วอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์โคตรอดอยากเลยสมัยวัยรุ่น เพื่อนอาจารย์ที่ชื่ออมรศักดิ์เนี่ยโอ้โหแม่แม่งทำกับข้าวเอ้ย ทำข้าวผัดโคตรอร่อยเลยอาจารย์ได้กินอาหารเพื่อนเนี่ยโคตรมีความสุขจำได้เลยอมรศักดิ์จะอยู่กลุ่มเดียวกันตอนสมัยก่อนเนี่ย เราก็จะนั่งกินกับเพื่อนแชร์กับข้าวกับข้าวกูมีอะไรวะเฮียมีแต่ถั่วฝักยาวกับผัดและอาจารย์ก็จะกินอยู่อย่างเงี้ย เป็นปีๆแล้วพอเพื่อนแชร์กับข้าวมาโอ้โหมันโคตรมีความสุข ไอ้องค์อาจเนี่ย ไอ้นี่เขาเรียกว่าเจ้าพ่อไก่ทอดหาดใหญ่ อาจารย์จำได้เลยเพราะว่าอะไร ก็เพราะจำได้นะเพราะฉะนั้นให้ใช้กระเป๋าสตางค์สุพิชยาอาจารย์เทพใช้เมื่อไหร่ดีใช้เดี๋ยวนี้ใช้แล้วรวยฝากไว้หนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์ รุ่นนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ใช้แล้วโคตรรวย เดี๋ยวอาจารย์กำลังจะมีรุ่นใหม่มาออกแบบมาแล้วรุ่นนี้จะใหญ่กว่าไม่ใหญ่กว่าเดิมก็ก็ถือว่าสวยอ่ะอาจารย์ก็มีคนบอกว่าอาจารย์ไม่เปลี่ยนดีไซน์หนูว่าอยากจะซื้อของอาจารย์เทพแล้วจำเป็นไหมที่ต้องใช้ของอาจารย์เทพจะไปซื้อยี่ห้อใดก็ได้บนโลกใบนี้ ใช้ได้เหมือนกันอย่าลืมกดคูณสองร้อย ไอ้ไข่ทันปะวะ ไข่ให้โชค ไอ้ไข่ให้โชค กระเป๋าทุกใบท่านใดที่ได้ซื้อกระเป๋าจานไป ได้ร่วมทำบุญซื้อรถ วีลแชร์ให้กับผู้พิการด้วยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคากระเป๋าจะนำไปทำบุญซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องผู้พิการแปดสองหก แปดสองหกจ่ายเจ้าไข่เจ้าขออธิษฐานจิตให้กับชาวราศีตุลได้พบแต่ความสำเร็จได้แต่พบกับความสุขในชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีที่รักขา